สวัสดีครับ ทุกคนกำลังอยู่กับช่องหลานยายลีนะครับ ช่อง YouTube ช่องน้อยๆช่องนี้ที่แอบอยู่ตามซอกหลืบ ที่คุณอุตส่าห์หาเจอนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็น อ่านให้ฟังกันอีกสักครั้งนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าผมตั้งใจทำคลิป สำหรับเพื่อนพ้องน้องพี่ลุงป้าน้าอาที่มีปัญหาด้านการมองเห็น ได้รับรู้ถึงเรื่องราวในหนังสือ บางเล่มนะครับที่มันสนุกหรือมันน่าสนใจเอามาอ่านให้ฟัง รับรองว่าหนังสือเล่มนี้ ไม่มีลิขสิทธิ์แน่นอนนะครับ เรื่องราวของหนังสือเล่มนี้นะครับ จะย้อนกลับไปในช่วง ยุค เก้าสิบ ก็คือประมาณสัก สองพันห้าร้อยสามสิบสาม สามสิบสี่ เพื่ออรรถรสในการเล่าเรื่องผมจึงใช้ภาษาอีสาน ในบทสนทนา เพราะว่าในหนังสือเขาบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิด ในภาคอีสานสำหรับคนที่เป็นคนอีสานอยู่แล้วน่าจะเข้าใจนะครับ ส่วน คนที่ไม่ใช่คนอีสาน ก็ พยายามฝึกไปด้วยกันนะครับ ยังไง ไปติดตามชม หรือรับฟังได้เลยครับ เช้าวันเสาร์บรรยากาศถูกรุมเร้าด้วยหมอกหนา มาพร้อมกับลมหนาวที่เริ่มก่อตัวขึ้นตั้งแต่ปลายเดือนที่แล้ว แต่ดูเหมือนว่าปีนี้จะหนาวกว่าทุกปี อากาศยิ่งหนาว ความขี้เกียจก็ยิ่งขยันทำหน้าที่ของมัน ที่นอนอันเดิม กลับดูราวกับว่ามันมีพลังดูดวิญญาณ ยิ่งนอนยิ่งไม่มีเรี่ยวแรงที่จะพาร่างกายลุกขึ้นมาจากมันได้ บักขอด ตื่นเถอะแม่ มึงสินอนให้ตะเว็นมาแย่ดากมึงเล่นซันบ่ ตื่นสวยตั้งแต่ปอเด็กเล็กจนฮอดปอสี่เลยเนาะมึงเนี่ย เสียงยายนางตะโกนปลุกลูกชายวัยสิบขวบ แต่ไม่มีเสียงตอบรับจากสิ่งมีชีวิตที่แม่เรียก บักขอด คราวนี้สั้นกว่าเดิม ดังกว่าเดิม และแน่นอนว่าลูกชายรับรู้อารมณ์นี้ได้เป็นอย่างดี รีบกระวีกระวาดลุกขึ้นจากที่นอน ปีนบันไดลงมา ที่บอกว่าปีนบันไดนั้น เพราะบ้านของคนอีสานสมัยก่อน ส่วนใหญ่เป็นแบบยกใต้ถุนสูง ข้างล่างเป็นใต้ถุนโล่งๆ เอาไว้ทำกิจกรรมต่างๆ เช่น ผูกเปลระหว่างเสาบ้านเอาไว้นอนเล่น เอาแคร่มาตั้งไว้นั่งสนทนา นั่งกินข้าว เล่นไพ่ อันนี้เล่นไม่ได้ เดี๋ยวตำรวจจับ ถ้าจะเล่นต้องไปเล่นที่งานเฮนดี ต้องขออธิบายเพิ่มเติมนะครับสำหรับคนที่ไม่ใช่คนอีสาน งานเฮนดีก็คือคนอีสานเนี่ย เวลามีคนตายเนี่ยจะเก็บศพไว้ที่บ้านทำพิธีที่บ้านนะครับ ไม่ได้ไปศาลาที่วัดเหมือนภาคกลางนะครับ พอเก็บศพไว้ที่บ้านเนี่ย ทำพิธีที่บ้าน ตกกลางคืนมา ก็ต้องมีคนเฝ้า ทีนี้เนื่องจากว่าคนเฝ้าเนี่ยจะอยู่ถึงเช้าอะไรไม่ได้ เดี๋ยวง่วงเดี๋ยวอะไรก็ต้องมี activity มีกิจกรรมทำกัน ดังนั้นกิจกรรมก็คือเล่นการพนันเล็กๆน้อยๆบาทสองบาท เช่นเล่นไพ่ไฮโลน้ำเต้าปูปลาอะไรอย่างเงี้ยครับ เมื่อก่อนตำรวจก็หยวนหยวน แต่หลังๆมามันมีเขาเรียกว่าอะไรอะพวกผีพนันพวกเซียนพนันไปหากิน เวลามีงานงานเฮือนดี มันจะหนักการพนันมันเดิมพันมันจะหนักขึ้นหนักขึ้นจนสุดท้ายก็เลยห้ามมีการพนันในงานเฮือนดีนะครับ ทุกวันนี้ไม่มีแล้ว หรืออาจจะมีอาจจะแอบแอบเล่นนะครับ หรือแถวบ้านใครยังมีอยู่อะไรยังไงก็คอมเมนต์บอกได้นะครับไปฟังเรื่องต่อ บันไดที่ใช้ขึ้นไปบนบ้านจะใช้ไม้เป็นท่อน เอามาทำคล้ายบันไดลิงแต่จะกว้างกว่าและสั้นกว่า เอามาพาดกับชานบ้าน แล้วเอาเชือกยาวประมาณ หนึ่งถึงสอง ศอกผูกไว้ พอถึงเวลากลางคืนก็จะผลักบันไดออกให้ห่างจากชานบ้าน เพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งมีชีวิตอื่นขึ้นมาบนบ้านได้ เชือกที่ผูกไว้ก็จะเป็นตัวยึดไม่ให้บันไดล้มลงพื้น แต่ก็มีบ้างที่เชือกหลุด ตื่นมาบันไดหาย หาทางลงไม่ได้ ต้องลำบากปีนป่ายกันลงมาซ่อมเลยทีเดียว แต่ก็ไม่ถึงกับลำบากมากนัก เพราะบ้านสมัยก่อนไม่ได้สูงเหมือนบ้านสมัยปัจจุบันนี้ อีแม่ได้หยังกิน บักขอดตั้งสติได้ปุ๊บก็หิวปั๊บ ตื่นมาก็ถามหาแนวสแต็กโลดน้อมึง หมกปลาลูกคอกวางอยู่พุ่นน่ะ ยายนางบอกลูกชายพลางชี้ไปที่แคร่ใต้ถุนบ้าน แล้วอีเมามันกินแล้วติแม่ มันไปไสคือบ่เห็น บักขอดเริ่มสังเกตว่าน้องสาวที่อายุห่างกันหนึ่งปีของตัวเองไม่อยู่บ้าน มันตื่นแต่เช้าแล้ว มันว่าสิไปเบิ่งรถแมคโครอยู่วัดกับซุ้มอีหนิงอีปู ยายนางตอบลูกชาย รถแมคโครของคนอีสานก็คือรถตักดินนะครับ เอ้า อยู่วัดคือมีรถแมคโครผมคือบ่ฮู้เรื่อง มึงสิฮู้อีหยังนำเขา นอนตื่นสวยปานนี้ ยายนางเหน็บลูกชายนิดหน่อย เพิ่นมาเฮ็ดหยังอยู่วัด บักขอดถามต่อ เพิ่นมาเฮ็ดโครงการอีสานเขียว เพิ่นเอารถตักรถหยังมาไว้วัดเป็นสิบสับคันผัวฟ้าวกินข้าวฟ้าวไปเบิ่งเป็นหยังมานั่งสออยู่นี่ บักขอดรีบกินข้าวให้เสร็จแล้วก็รีบวิ่งไปทันที มึงสิฟ้าวไปไสน่ะ วัดคืออยู่ทางพุ่น ยายนางงงที่ลูกชายวิ่งไปอีกทาง สิไปสวนบักหัวเคิง ลูกชายวิ่งไปต่อไป ขณะที่บักขอดหันมาตอบแม่ เท้าก็สะดุดกับก้อนหินล้มลงอย่างแรง เบ็บ ยานางเห็นลูกล้มลงก็รีบเดินมาดู สกลกสนล้นน้อมึงเนี่ย เป็นอย่างไรบ่ล่ะ ยานางถามลูกชาย ไม่มีเสียงตอบรับจากสิ่งมีชีวิตที่แม่เรียกอีกครั้ง พอยานางเดินเข้าไปใกล้ๆ จึงได้ยินเสียงบักขอดพูดเหมือนกับลมออกมาไม่หมดว่า แค้น ยานางเลยต้องอุ้มลูกชายเขย่า หรือที่ชาวบ้านแถวนั้นเรียกว่า ยอก จนบักขอดหายจุก บักขอดมาถึงบ้านบักหัวเขิงที่อยู่ห่างกันเพียงแค่ข้ามทางหินแห่ เห็นบักหัวเขิงกำลังกินข้าวอยู่ ได้หยังกินหัว บักขอดถามเพื่อนซี้ ถ้าจะนับอายุแล้วบักขอดกับบักหัวเขิงอายุห่างกันสองปี แต่ด้วยความที่เล่นด้วยกันมาตั้งแต่เด็กทำให้สนิทกัน เป็นเพื่อนกันได้ จริงๆในกลุ่มไม่ได้มีแค่บักขอดกับบักหัวเขิงเท่านั้น ยังมีบักสี บักโฮ่ บักนิเชา บักอีท และน้องเล็กสุดก็คือบักหนุ่ย ส่วนอีเมาส์พยายามจะเข้ากลุ่มด้วย แต่กลุ่มนี้ผาดโผนเกินกว่าเด็กผู้หญิงจะเข้าได้ ก็เลยไม่รับเป็นสมาชิก มามาขอดกินขัวกบ บักหัวเขิงที่นั่งกินข้าวอยู่กับแม่ชวนเพื่อนกินข้าว กินแล้ว บักขอดตอบ มาแต่เช้าจังซี่สิมาชวนกันไปหยังอีกล่ะตี้เนี่ย คันให้เดานะ สูสิพากันไปเบิ่งรถแมคโครแม่นบ่ แม่ของบักหัวเขิงพูดขึ้นเหมือนรู้จุดประสงค์ของเด็กๆ ครับ เห็นอีแม่บอกว่ามีโครงการอีหยังเขียวๆนี่ละ จักแม่นหยัง บักขอดตอบ โครงการอีสานเขียวบ่แม่นโครงการอีหยังเขียว แม่บักหัวเขิงพูดไปหัวเราะไป มันคือหยังแม่ บักหัวเขิงอยากรู้บ้าง โอ้ยแม่ก็บ่ฮู้หยังหลายดอก ฮู้แต่ว่ามีทหารมา เพิ่นบอกว่าสิมาพัฒนาพื้นที่แห้งแล้งพัฒนาแหล่งน้ำให้มันดูดีขึ้นนี่ล่ะ อิหยังก็บ่ฮู้ แม่ก็ฮู้ส่ำนี้ล่ะ อ๋อ เข้าใจแล้ว เพิ่นว่าอีสานเราแล้ง เลยสิมาเฮ็ดให้มันดีขึ้นแม่นบ่ บักขอดเริ่มเข้าใจ จริงๆแล้วบ้านเราก็บ่ค่อยแล้งปานใดดอก ก็พอได้อยู่ได้กิน แต่คันเฮ็ดแล้วมันดีขึ้นก็ให้เพิ่นเฮ็ดโลด แม่ของบักหัวเขิงอธิบายต่อ คันว่าบ้านเราพอได้อยู่ได้กิน ผมคือเห็นเพิ่นพากันไปหาเฮ็ดงานกรุงเทพกรุงไทยหลายแท้ บักหัวเขิงสงสัย บ้านเรามันก็พอได้อยู่ได้กิน หาเช้ากินค่ำ แต่มันก็บ่พอร่ำพอรวยนี่ล่ะ แล้วส่ำใดเขาจึงเอิ้นว่ารวยล่ะแม่ บักหัวเขิงยังสงสัยไม่หาย ก็มีเงินมีทองหลายๆพู้นแหล้ว แม่เริ่มหงุดหงิดกับความขี้สงสัยของลูกชาย แล้วส่ำใดถึงเอิ้นว่าหลาย ร้อยหนึ่งพันหนึ่งหมื่นหนึ่งแสนหนึ่งล้านหนึ่ง บักขอดก็อยากรู้เหมือนกัน ห้วย สูสองคนนี่คือมาขี้ส่อแท้วะ ก็หลายจนใช้บ่เบิดพู้นละ แม่บักหัวเขิงเริ่มตัดบท อ๋อ เพิ่นพอตอนใดก็แสดงว่าเพิ่นรวยแล้วแม่นบ่ บักหัวเขิงทำท่าเหมือนจะเข้าใจ เอาแต่สูสิว่านั่นเถาะ พูดจบแม่ก็เดินหนีไปหลังบ้าน ปล่อยเด็กขี้สงสัยสองคนนั่งอยู่ด้วยกัน ขอด มึงว่ากรุงเทพสิดีกว่าบ้านเฮาบ่ฮึ บักหัวเขิงเริ่มตั้งกระทู้ถามเพื่อน จักเด้ล่ะบัดนี้ บ่เคยไปจักเทื่อ เห็นแต่ในหนังสือในโทรทัศน์ ก็สิบ่ดีอยู่รึ มีรถมีตึกอันบักใหญ่ มีร้านค้า มีหลายอย่างที่บ้านเฮาบ่มี บักขอดตอบไปเท่าที่จะพอตอบได้ แต่บ้านเฮาก็มีหลายอย่างที่กรุงเทพบ่มีคือกันเดะล่ะ แสดงว่าบ้านเฮาก็ดีคือกันเดะเนาะ บักหัวเขิงแสดงความเห็นบ้าง แต่เห็นอีแม่บอกว่าบ้านเฮาหาเงินยากเด้ กรุงเทพมีหม้องหาเงินหลายกว่า บักขอดเล่าบ้าง มันก็แม่นอยู่ ถึงบ้านเราบ่มีหม้องหาเงิน แต่ก็มีหม้องหากินเด้ มีห้วยไว้หาปลา มีนาไว้เฮ็ดข้าว อยากกินไก่ อยากกินเป็ดก็เลี้ยงเอา มีพี่น้องเอาแนวกินมาสู่กันกิน แลกกันกิน บ่เห็นได้ใช้เงินหยังมากมายขนาดนั้นเลย บักหัวเขิงแสดงทัศนะซะยาว แล้วเพิ่นสิไปกรุงเทพเฮ็ดหยังซั้นน่ะ บักขอดถามบ้าง เอ้า บ่รู้แหล้วเนาะ สงสัยเพิ่นยังบ่พอมั้ง บักหัวเขิงตอบ โอ๊ย เซาเว้าเรื่องนี้ซะเถาะ กินข้าวอิ่มไปเนี่ย ฟ้าวกินสิได้ไปเบิ่งรถแมคโคร บักขอดเริ่มบักหัวให้กินข้าวไวๆ อิ่มละ เดี๋ยวล้างมือก่อน เมี้ยนพาข้าวให้นำเด้อ บักหัวเขิงลุกขึ้นไปล้างมือแถมบอกให้บักขอดเก็บกับข้าวให้ด้วย อิหยังวะ กินก็บ่ได้กินนำยังมาใช้กันอยู่ บักขอดยกข้าวไปบ่นไป โอ้ย ส่ำนี้ก็อย่าจ่มหลาย เดี๋ยวมื้ออื่นสิพาไปยิงขี้กะปอมดอก ชวนบักสีบักโคบักอิดไปนำเด้อ บักหัวเขิงเล่าแผนพรุ่งนี้ให้ฟังว่าจะพาไปทำอะไร บักขอดก็อดดีใจไม่ได้ เย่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 ชวนบักหนุ่ยไปนำบ่ บักขอดอยากให้น้องเล็กไปด้วย บักหนุ่ยยังไปนำบ่ได้ดอก มันยังน้อยอยู่ ไปคราวเดียวเดี๋ยวก็ฮ้องเมือบ้านคือเก่า ขี้คร้านมาส่ง บักหัวเขิงปฏิเสธ จั่งซั้นเราต้องเก็บเรื่องนี้เป็นความลับเด้เนาะ บ่ให้มันรู้ บักขอดเสนอความคิด ดีมาก แต่ตอนนี้เราไปวัดเถาะปะ มึงขอแม่มึงแล้วบ่ บักหัวเขิงถามเพื่อความแน่ใจ ขอแล้ว บ่ขอหยังสิกล้ามาหาเนาะ ไปไสบ่ขอผู้ใหญ่ก็ถูกฟาดดากหลายเท่าแหล้ว บักขอดยืนยัน ซั้นก็ Let's go แม่นหยังเม็ดบักโกอีกล่ะ บักขอดหยุดก้าวขากะทันหัน จนบักหัวเขิงต้องอธิบาย โอ้ย บักปึกกะหลินเอ้ย Let's go บ่แม่นเม็ดบักโก กูได้ยินในโทรทัศน์เขาเว้าจั่งซี้ละ เวลาเขาชวนกันไปไสนั่นน่ะ อย่างเช่นชวนกันไปภูเก็ตก็บอกว่า Let's go to ภูเก็ตจั่งซี้แหม บักขอดทำท่าทางเข้าใจพร้อมกับพูดว่า โอเช เข้าใจแล้ว จั่งซั้นกะ Let's go to รถแมคโครปะเฮา ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับตอนที่หนึ่งต้องยืนยันนะครับว่าเรื่องที่อ่านให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ไม่มีลิขสิทธิ์ไม่โดนลบแน่นอน ยังไงฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้หากใครชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องน้อยๆช่องนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเล่าตอนที่สองให้ฟังต่อนะครับว่าทั้งสองไปดูแล้วแมคโครแล้ว จะเกิดอะไรขึ้นต่อไป ยังไงฝากติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ